มีเงินใส่ดีใส่
พาน้องมาขอ พ่อปู่แล้วมา
หนาไปทางหุ่นกินยกมือขึ้น
ลูกน้ำยาก ว่าแม่ย่า
กลัวว่าเขา
ซอย
เงียบ
ลูกยาก
ต้องกลัว
เงินทองก็หายาก แม่ย่าขอ กินเป็นหยังก็ให้ปั๊ม
โอ้ย
นี่ล่ะ
เย็นมาอยู่นี่ดีใจหลาย
ปู่กับย่าก็
แย่หนูบอก
เพิ่งพาบารมี
คนมาเบิ่ง
แล้ว
คำชะโนดก็บ่ได้ไปดอกหัวใจอยู่นี่ล่ะอยู่นำลูกนำหลานนี่ล่ะบ่ไป
แย่หนูบอกแล้ว แย่
น้ำลูกน้ำหลานแล้วก็มา
ฮอดไปถึงดอกมันลำบากค่ารถค่าลา
แย่หนูบอกแล้ว
หลานก็บ่มี
ขอให้เพิ่นผู้ละสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เด้อปู่กับย่าขอ
มันบ่
หนูบอกแล้วยาย
สามตัวตรงๆให้เพิ่น ให้ลูกให้หลานมีอยู่มีกินหลานน้อยหลานใหญ่มื้อนี้ล่ะ
แสนเป็นหมื่น ล่ะ เป็นแสนเป็นล้านอยู่ละสร้างสาไหวน้ำบักใหญ่หน้าบ้านนี่ล่ะ
อ้าวหนู
สร้างพญานาคปูพองามพองามจากปูหนึ่งสาไหวน้ำงามๆไว้นี่หุ่มบักงุ่มนี่ล่ะ
หนูขอห่วงยางนั่นตะกี้เธอจะขออย่างหนูเหรอ
บอกคุณซะ
ปู่แม่ย่า
กินเสียบที่ของ
ซอยลูกซอยหลานทุกคนนั่นล่ะ
เสียบขาอีกได้เลย
เบิ่งลูกเบิ่งหลานนำแหน่
เออ
นำเบิ่งนำแยง
กระโดด
เบิ่งนำสิมาเบิ่งส่งมือ
ถึงตัวไปนะ พูดได้ปะ แค่มาจับของไหนก่อน
โอ้ย
มื้อนี้ก็
แบ่งกินได้เสียงดังหลาย
มา ขอปู่กับย่าเนาะค่ะเนาะ มาขอเลขขอเบอร์ นี่ค่ะเราก็เริ่มเลขก็เริ่มชัดลงแล้วชัดแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ถ้าธูปหมดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะมาเบิ่งเนาะว่าจะมีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ ถ้าลุ้นไปนำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะ เราไปขออยู่คำชะโนดบ่ได้เราก็ขอเพิ่นอยู่นี่เรานับถือเราก็ไหว้เราก็กราบเว้าเอาอยู่เนี่ยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว อ๋อ นี่ค่ะ เห็นชัดบ่ค่ะเห็นนำกันชัดบ่ เหลืออีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวรอลุ้นอีกตัวหนึ่งก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกตัวหนึ่ง